สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆคนนะครับพบเจอกันอีกครั้งนะครับกับช่องจริงจังกับเรื่องแดกวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับทุกๆคนนะครับมาหาของอร่อยนะครับเป็นของอร่อยริมทางนะครับในถนนนครอินทร์นะครับเพื่อนๆ ครับก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดในหัวพระรามห้านะครับเพื่อนๆก็ทางบรรยากาศของร้านนะครับก็เป็น feel feel chill ๆแบบคนสวนนะครับเพื่อนๆอาหารก็จะออกแนวที่ว่า ทำกินกันนะครับและใช้แต่วัตถุดิบใช้แต่ของดีๆนะครับเพื่อนๆและทำมาขายนะครับเพื่อนๆ รสชาตินะครับก็จะเป็นแบบแนวบ้านๆรสชาติ เข้มข้นนะครับหอม กลิ่นเครื่องเทศกลิ่นน้ำซอสเครื่องปรุงรส ทีเด็ดเลยนะครับร้านนี้และในราคาเบาๆนะครับเพื่อนๆเริ่มต้นกันอยู่ที่ห้าสิบบาทหกสิบบาทเจ็ดสิบบาท ได้เลยนะครับเพื่อนๆ ก็สำหรับจานแรกนะครับผมสั่งมาเป็นกะเพราขาหมูนะครับเพื่อนๆไข่ดาวไม่สุก กะเพราขาหมูนะครับจะมีความเผ็ดร้อน กลิ่นเนี่ยหอมคุ้งขึ้นมาเลยนะครับทั้งกลิ่นพริกแห้ง กลิ่นใบกะเพราเน้นๆเลยนะครับเพื่อนๆน่า สำหรับจานนี้นะครับ ราคาอยู่ที่หกสิบบาทนะครับคือเป็นผัดกะเพราห้าสิบบาทเพิ่มไข่อีกสิบบาทนะครับเพื่อนๆ ให้มาเยอะมากๆขาหมูใส่มาเน้นๆนะครับและผัดมาแบบเข้มข้นแบบนี้ทั้งกลิ่นใบกะเพรา ทั้งกลิ่น พริกแห้งพริกสดมันคุ้งมากๆเลยนะครับ ช้อนแรกนะครับก็ต้องกินของโปรดของอร่อยกันไปก่อนเลยนะครับกับไข่ดาวเยิ้มๆตามด้วยผัดกะเพราแบบแซ่บๆเผ็ดๆแบบนี้นะครับเพื่อนๆสุขใดใยเล่านะครับเท่ากับกินผัดกะเพราไข่ดาว สุกสุดๆแล้วนะครับเพื่อนๆของโปรดผมเลยนะครับผัดกะเพรา ขาหมูนะครับก็ตุ๋นได้เปื่อยนุ่มหอมกลิ่นเครื่องเทศและน้ำซอสนะครับเข้าไปในเนื้อหมูนะครับเพื่อนๆ มันเด็ดจริงๆเลยนะครับ เอามาผัดกับกะเพราแบบนี้นะครับโอ้โห สุขใดจะปานนะครับเพื่อนๆเท่ากับกินใบ ใบกะเพราแบบโบราณแบบนี้นะครับ ไม่มีผักผสมเลยนะครับใบกะเพราเน้นๆพริกเน้นๆแบบนี้นะครับถึงจะเรียกว่าผัดกะเพราของแท้ครับเพื่อนๆ หนังนุ่มหนึบ เนื้อนุ่มหอมสุดจัดเลยนะครับเพื่อนๆ ขาหมูที่นี่นะครับ ก็สั่งเป็นกับข้าวได้นะครับ จะเป็นข้าวราดขาหมูอย่างเดียวก็ได้นะครับ มาต่อกันที่ชามนี้เลยนะครับ เป็นชามสองของผมเลยนะครับ ต้องเบิ้ลแล้วนะครับสำหรับของอร่อยก็ต้องเบิ้ลนะครับเพื่อนๆ ชามนี้ผมสั่งมาเป็นเส้นบะหมี่ขาหมูนะครับ โปะขาหมูมาให้เน้นๆแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆในราคาแค่ห้าสิบบาท ให้ขาหมูมาเยอะมากๆเลยนะครับ แล้วแถมผักโรยมาให้หอมๆแบบนี้เยอะเลย แค่เห็นหน้าตานะครับ ก็น่าทานแล้วนะครับเพื่อนๆ เส้นบะหมี่เหนียวนุ่มหอมเลยนะครับ พอคนมานี่แบบกลิ่นหอมคุ้งตีขึ้นมาเลยนะครับสำหรับขาหมูของทางร้านนี้นะครับ จะตุ๋นได้เปื่อยนุ่มกำลังดีเลยนะครับเพื่อนๆ ได้เคี้ยวนะครับ ไม่เละเทะจนเกินไปนะครับเพื่อนๆ กระเทียมหวานๆกันเลยนะครับโอ้โหเด็ดจริงๆเลยนะครับ ร้านนี้ กระเทียมเปื่อยๆนุ่มๆแบบนี้เลยนะครับ หอมมากๆเลยนะครับเพื่อนๆ ลองชิมบะหมี่กันนะครับ เส้นเหนียวนุ่มหนึบรสชาติดีเลยนะครับสำหรับบะหมี่ร้านนี้นะครับเพื่อนๆ ปรุงรสด้วยตัวพริกหอม ร้านนี้นะครับจะใช้เป็นพริกเผานะครับเพื่อนๆ มีทั้งพริกเผาปั่นคั่วหอมๆแบบนี้เลยนะครับ หรือว่าจะเป็นพริกป่นล้วนๆก็มีนะครับ พริกเผาหอมอร่อยมากๆ ทานคู่กับขาหมูซุปเด็ดๆแบบนี้นะครับ โอ้โหเพื่อนๆมันโคตรฟินนะครับเพื่อนๆ สำหรับสายที่ชอบทานเผ็ดร้อนนะครับ มันเข้ากันเลยนะครับเพื่อนๆ เนื้อหนัง หนังนุ่มหนึบเคี้ยวเพลินเลยนะครับ น้ำซุปนะครับเพื่อนๆ รสชาติกำลังดีเลยนะครับ หวานมันครบรสกลมกล่อมมากๆเลยนะครับ ส่วนเส้นบะหมี่นะครับจะเหนียวนุ่ม หอมกลิ่นไข่นะครับ กลิ่นไข่กลิ่นเส้นบะหมี่นะครับ หอมมากๆ เคี้ยวนุ่มกำลังดีเลยนะครับเพื่อนๆ ทานคู่กับน้ำซุปแบบนี้นะครับ แล้วก็พริกเผาแบบนี้นะครับ โคตรฟินเลยนะครับ และแถมให้โอ้โหมีกระเทียม กระเทียมก้นหม้อนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมมาเนี่ยทางร้านนะครับ เหลือเป็นชามสุดท้ายนะครับ เลยได้ของแบบเน้นๆแบบนี้นะครับเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นตัวเนื้อหมูนะครับ สับมาให้เน้นๆแบบนี้เลยนะครับ ทั้งเนื้อหนัง เอ็นครบรสเลยนะครับ ครบเครื่องจริงๆครับเพื่อนๆ แถมมีตัวกระเทียมก้นหม้อแบบนี้มันอร่อยมากๆเลยนะครับเพื่อนๆสำหรับร้านนี้นะครับ ก็ขายกันตั้งแต่เช้านะครับ ประมาณ แปดโมง เก้าโมงนะครับ ก็เปิดแล้วนะครับเพื่อนๆ จะปิดประมาณบ่ายสองนะครับ คือที่ปิดเนี่ยจริงๆแล้วร้านปิดประมาณบ่ายสามหรือว่าสี่โมงนะครับเพื่อนๆ แต่ถ้าหมดไวก็จะปิดไวนะครับ เป็ดก็ใช้ประมาณวันละสิบตัวนะครับ ขาหมูประมาณห้าขา ขายทุกวันนะครับเพื่อนๆ เมนูแนะนำของทางร้านก็จะมีข้าวหมกไก่ก๋วยเตี๋ยวเป็ดก๋วยเตี๋ยวขาหมูนะครับ แล้วก็ข้าวขาหมู ข้าวหน้าเป็ดผัดกะเพราไข่ดาว เมนูก็จะมีประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ เครื่องติดแล้วนะครับ ไหลยาวเลยนะครับเพื่อนๆ มาต่อกันที่ชามที่สามนะครับ ไหนๆมาแล้วเราก็จัดมันให้ครบทุกเมนูเลยนะครับเพื่อนๆ จานนี้นะครับเป็นข้าวราดกะเพราเป็ดนะครับเพื่อนๆ ทีเด็ดของร้านนี้เลยนะครับกะเพรามันอร่อยมาก มันกินแล้วมันต้องเบิ้ลครับ ผัดกะเพราเข้มข้น รสชาติจัดจ้านแบบนี้นะครับ ก็ตามมากันต่อยาวๆเลยนะครับ ดูครับเพื่อนๆ ใส่มาทั้งพริกขั่ว พริกสด พริกแห้ง กระเทียมเน้นๆนะครับ แล้วก็ใบกะเพราแบบเน้นๆแบบนี้นะครับ หาทานไม่ได้ง่ายๆเลยนะครับ ผัดกะเพราที่รสชาติแซ่บเข้มข้นถึงใจแบบนี้แล้วนะครับ ปรุงแบบชาวบ้านเลยไม่ต้องใส่ซอสปรุงรสไม่ต้องใส่ซอสปรุงกะเพราโอ้โหก็ปรุงกันสดๆใหม่ๆอย่างเงี้ยมันได้รสชาติได้ความสดใหม่กว่านะครับเพื่อนๆ คือนานๆจะเจอผัดกะเพราแบบนี้ มันก็หยุดไม่อยู่จริงๆนะครับ ก็ต้องตามกันมาต่อยาวๆเลยนะครับเพื่อนๆ ผัดกะเพราเข้มข้นแบบนี้เลยใบกะเพราสดๆกลิ่นหอมคลุ้งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งพริกขั่วพริกสดนะครับ และใบกะเพรามันหอมมากๆ เป็ดเนื้อนุ่ม หนังหนึบๆเคี้ยวกรุบกรอบ โอ้โห มันโคตรเข้ากันเลยครับเพื่อนๆสำหรับเมนูเด็ดเลยนะครับ ที่เป็นหนึ่งในใจผมกับร้านนี้นะครับ คือเป็นผัดกะเพรานะครับเพื่อนๆ ใช้วัตถุดิบดี ใส่เครื่องเยอะเน้นๆแบบนี้ รับรองครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ กับร้านพี่หลวงนะครับก๋วยเตี๋ยวเป็ดพระรามห้านะครับเพื่อนๆสำหรับร้านนะครับก็จะตั้งอยู่ตรงวงเวียนพระรามห้านะครับ ถนนนครอินทร์นะครับ มุ่งหน้าไป สะพานพระรามห้านะครับเพื่อนๆเลยจากสะพานวงเวียนพระรามห้ามานิดเดียวนะครับ ถ้ามาจากทางเส้นถนนนครอินทร์นะครับอย่าขึ้นสะพานข้ามแยกนะครับเพื่อนๆให้วนรอบวงเวียนนะครับแล้วก็ตรงขึ้นมานะครับจะอยู่เลยโรงพยาบาล บางกรวยมานิดนึงนะครับเพื่อนๆ พอเลยโรงพยาบาลมานะครับซ้ายมือนะครับสังเกตซ้ายมือนะครับเพื่อนๆ จะอยู่เลยเซเว่นมานะครับ ก็สั่งเป็นกับข้าวมาเป็นขาหมูกับอีกหนึ่งจานนะครับเพื่อนๆความสุขของเรานะครับจัดไปเต็มๆแบบไม่ยั้งกันไปเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ รีวิวให้ครบไปเลยนะครับในหนึ่งร้านนะครับเพื่อนๆจัดไปให้ครบกันทั้งรสทั้งทั้งขาหมูทั้งก๋วยเตี๋ยวเป็ดเลยนะครับ สำหรับร้านนี้นะครับ ขาหมูนะครับจะไม่เปื่อยเละนะครับเพื่อนๆจะเปื่อย จะต้มแบบเป็น นุ่มนะครับแต่ว่ามัน กำลังดีนะครับไม่เละจนเกินไปนะครับเพื่อนๆส่วนตัวหนังนะครับจะหนึบหนึบหนับหนับเคี้ยวมันนะครับหวานกลมกล่อมละมุนละไมแน่นอนนะครับเพื่อนๆโรยน้ำส้มสายชูปั่นแบบนี้นะครับโปะด้วยกระเทียม กระเทียมของทางร้านจะปอกไว้ให้เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆเราก็แค่เอามาโปะกับข้าวแล้วใส่ปากแค่นั้นเอง เด็ดเด็ดไปเลยนะครับสำหรับขาหมูร้านนี้นะครับ ตัวเอ็นนะครับก็จะมีตัวคากินะครับคากิก็อันละห้าสิบบาทถึงหกสิบบาทแล้วแต่ขนาดนะครับเพื่อนๆก็หมดกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับวันนี้ ครับสำหรับวันนี้นะครับเพื่อนๆก็ร้าน ก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะครับพี่หลวงพระรามห้านะครับ ก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆกันไปก่อนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเพื่อนๆและไว้พบเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ฝากเพื่อนๆทุกๆคนนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและก็เจ้านำโชคด้วยนะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ